ดาวพฤหัสบดีจะมาเจอดาวมฤตยูในวันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะ อาจารย์จะทำนายเรื่องราวเพิ่มเติมจากคลิปก่อนๆค่ะ ดาวมฤตยูนี้คือดาวแห่งการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนำสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีมาเจอดาวมฤตยูเนี่ยจะเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีค่ะ ก็คือแวดวงการศึกษาการแพทย์แล้วก็การศาสนานะคะ ในด้านการศึกษาเนี่ยจะเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ วิชาความรู้ที่ล้ำหน้าขึ้นนะคะทำให้ผู้เรียนได้รับประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดค่ะ แล้วก็ในด้านการแพทย์นะคะ แพทย์จะค้นคิด นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาค่ะทำให้รักษาโรคได้ดีขึ้นอย่างเช่นโรคมะเร็งที่ต้องมีการฉายแสงทำคีโม แล้วผู้ป่วยมีความเจ็บปวดอย่างเงี้ยนะคะ แพทย์จะคิดวิธีใหม่ๆที่ทำให้ไม่ต้องมาฉายแสงหรือทำคีโม ที่รักษาให้หายได้ดีกว่านี้ แล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดเหมือนอย่างในอดีตนะคะ หรือว่าอาจจะ คิด วิธีการรักษาโรคโควิด -19 ที่ดีขึ้นที่หายเร็วขึ้น แล้วก็ไม่มีอาการเรื้อรังที่กลับมาเป็นใหม่ได้ด้วยนะคะ ส่วนในด้านการศาสนาเนี่ยจะมีศาสนาใหม่ๆลัทธิใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งเป็นลัทธิที่ ดีกว่าเดิมนะคะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือว่าอาจจะเป็นศาสนาเดิมนี่แหละ แต่ปรับปรุง ข้อธรรมบางอย่าง หรือว่าการปฏิบัติบางอย่าง หรือกฎเกณฑ์ของสงฆ์กฎเกณฑ์ของนักบวชที่ดีขึ้นทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ อันนี้เป็นแง่ดีของดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสบดีที่มาเจอกันนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเหรียญมีสองด้าน ดาวมฤตยูไม่ใช่ดาวที่ชั่วร้ายอย่างเดียว มันมีด้านดีด้วยก็คือการปรับปรุงการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นค่ะ